นะคะต้องรอชมกันค่ะ อย่างที่บอกนะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นด้วย อย่างน้องตรีเองเนี่ยอยากจะโชว์นิดนึงได้ไหมคะ ขออนุญาตให้โชว์นิดนึงได้ไหมคะสักเล็กน้อยสักเล็กน้อย โอ้ขอเสียงปรบมือค่ะ นี่ เท่มากๆ นี่ การออกแอคชั่นต่างๆนะคะ ศิลปะการต่อสู้แบบไทยของเราค่ะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องตรีด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอดมาก เมื่อสักครู่นี้นะ น้องเมษากระซิบมาบอกค่ะว่า เนี่ยเขาวอร์มร่างกายตั้งแต่
ครับ
แต่ในห้องใช่ค่ะใช่
ด้านนอกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออวอร์มด้าน
ขอโทษคนที่กลับมาแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ
<laughs> วันนี้บรรยากาศการสัมภาษณ์จะเป็นแบบสบายๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากที่จริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ครับ
เหนื่อยไหมคะตอนนี้พูดคุยกันต่อได้
ก็เมื่อกี้เป็นการโชว์แบบเขาเรียกว่ายิมนาสติกผสมกับมวยไชยานะครับเราแบบผสมผสานมวยไชยากับมวยไทยครับลงไป
อ่า